สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 23 มกราคม 2566 นะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ประกาศเตือนมวลอากาศเย็นที่สุดประจำฤดูกาลอาจก่อให้เกิดหิมะตกหนักปกคลุมเป็นบริเวณกว้างทั่วประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ 24 มกราคม 2566 เป็นต้นไป สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นระบุว่ามวลอากาศเย็นสุดขั้วที่เคลื่อนเข้าสู่ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 24 มกราคมไปจนถึงวันที่ 26 มกราคม 2566 อาจส่งผลให้การจราจรหยุดชะงักอันเนื่องมาจากหิมะตกหนักและก็พายุหิมะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นยังเรียกร้องให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะระมัดระวังภายใต้สภาวะหิมะปกคลุมพร้อมกระตุ้นเตือนประชาชนทั่วไปเตรียมพร้อมรับมือหิมะตกหนักและอุณหภูมิหนาวเย็นโดยเร็วที่สุดอีกทั้งท่อน้ำประปาอาจแข็งตัวและเกิดไฟฟ้าดับได้พร้อมบอกว่าประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่คาดการณ์ว่าจะมีหิมะตกหนักควรอยู่ในบ้านแทนที่จะออกไปเสี่ยงภัยข้างนอกหากไม่จำเป็น นอกจากนั้นจะมีการคาดว่าพื้นที่ปะทะชายฝั่งทางทะเลญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ฝั่งเหนือจรดตะวันตกของประเทศจะเผชิญหิมะตกหนักและพายุหิมะระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2566 เช่นเดียวกัน ขณะพื้นที่ตอนกลางของญี่ปุ่นนั้นอาจเผชิญหิมะตกสูงถึง 100 เซนติเมตรพร้อมด้วยลมนั้นมีความเร็วสูงสุด 82 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางภูมิภาคในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงจนถึงวันที่ 25 มกราคม 2566 นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหว อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากฟากฝั่งของประเทศญี่ปุ่นซึ่งกำลังจะเจอกับเรื่องของพายุหิมะเข้ามาปกคลุมนะครับจนทำให้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นนั้นประกาศเตือนว่ามวลอากาศเย็นจัดเตรียมพัดปกคลุมญี่ปุ่นให้ประชาชนนั้นเตรียมรับมือกับหิมะตกหนักเป็นบริเวณกว้างทั่วประเทศนะครับบางพื้นที่นั้นอาจจะเจอกับหิมะสูงถึง 100 เซนติเมตรแล้วก็ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นเนี่ยครับถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรออกจากเคหสถานหรือว่าออกจากที่พักควรที่จะอยู่ในบ้านเพราะว่าเรื่องของหิมะนั้นจะตกหนักนั่นเองครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก็เกาะติดมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันกับสถานการณ์เรื่องของความหนาวเย็นที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเวลานี้ คนไทยใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นนั้นก็คงจะต้องตรวจเช็คสภาพอากาศกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ไปเจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์เลวร้ายที่หลายคนนั้นอาจจะไม่เคยพบไม่เคยเจอกับเรื่องของหิมะตกหนักนั่นเองครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ไว้ด้วยครับ